คุณแพทองธารเอามาโพสต์ในไอจีนั่นทักษิณไปเล่นกอล์ฟมีเจ้าสัวด้วยมีคุณอนุทินด้วยแล้วก็มีสองคนเนี่ยผู้ชายห้าคนเนี่ยพอตีกอล์ฟไอ้ผมก็เล่นกอล์ฟผมก็รู้ว่าเอ๊ะกอล์ฟเนี่ยมันมีอะไรคุณจะตีเก้าหลุมหรืออะไรก็แล้วแต่พอเรารู้ rate รู้อัตราเราก็ถามว่าใครจ่ายล่ะ เหตุก็คือคุณแพทองธารเอามาโพสต์ในไอจี ข่าวก็เอามาลงพอเอามาลงก็ไปลงข่าวลงรูปนะนั่นทักษิณไปเล่นกอล์ฟมีเจ้าสัวด้วยมีคุณอนุทินด้วยแล้วก็มีสองคนเนี่ยผู้ชายห้าคนเนี่ยพอตีกอล์ฟไอ้ผมก็เล่นกอล์ฟผมก็รู้ว่าเอ๊ะกอล์ฟเนี่ยมันมีอะไรคุณจะตีเก้าหลุมหรืออะไรก็แล้วแต่หนึ่ง green fee เท่าไหร่สองแคดดี้ fee เท่าไหร่ สาม
เออ
ไอ้ golf cart เนี่ยเท่าไหร่พอเรารู้ rate รู้อัตราเราก็ถามว่าใครจ่ายล่ะ
เออ
เห็นไหมฮะแล้วไอ้คนที่เป็นเจ้าภาพจ่ายเนี่ยเป็นคนหนึ่งไอ้คนรับเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยไหมเรื่องอย่างเงี้ยเมื่ออย่างอย่างท่านทักษิณเนี่ยเราไปกล่าวหาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้ เพราะวันนั้นเนี่ยท่านยังไม่พ้นโทษถูกไหมฮะมันไม่เกี่ยวแต่คนที่ยืนข้างๆท่านน่ะอาจจะเกี่ยว
เออใช่
ส่วนตัวคุณแพทองธารเนี่ยทำไมผมต้องยกนะคำสั่งของคุณเศรษฐามาสามคำสั่งว่าคุณเนี่ยเป็น รองประธานเป็นประธานเป็นคณะกรรมการนู่นนี่นั่นความหมายของกรรมการซึ่งมันมีอยู่ในมาตราสี่ ของกฎหมายปปชนะครับกฎหมายปปชเนี่ยง่ายๆมาตราสี่เจ้าพนักงานหมายถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อมาวรรคต่อมาก็บอกเจ้าหน้าที่ของรัฐหมายถึงนะข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและให้หมายรวมหมายความรวมถึงกรรมการและอนุกรรมการเข้าการรับประโยชน์หนึ่งสองแปดเนี่ยเขาห้ามในเขาห้ามในท่อนแรกใช่ไหมถ้าท่านบอกว่าเออวันนี้ไปงานเลี้ยงสมมติว่านะคุณแพทองธารไปงานเลี้ยงพรรคร่วมไอ้อย่างเงี้ยเคยร้องมาแล้วปปชก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นประเพณีมันเข้าธรรมจรรยาไอ้อย่างนี้ตอนหลังที่ที่เลี้ยงกันผมถึงไม่ร้องแล้วไงเพราะเราเคยร้องไปแล้วแล้วเขาวางหลักมาแล้วเราไม่ใช่บอกว่าเอ้ยเราเห็นหนังสือตอบคนอื่นไม่เห็นฉันก็ร้องร้องเอาแสงอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ไม่ใช่
เออ
เราก็ตัดประเด็นไปแต่อันนี้คุณบอกว่าคุณไปเป็นครอบครัวเดี๋ยวครอบครัวก็ตามมา เราก็ถามว่าแล้วไอ้ภาพที่คุณร้องเพลงกันน่ะนะครับกินอาหารร้องเพลงกันเนี่ย ใครจ่าย
อืม